ค่ะ ยายแมวอีทำหนมรูแล้วนะคะ อาจารย์สอนไม่ครบสูตรไปจากก่อนแล้ว ในวันนี้ยายแมวลองแล้ว แป้งข้าวเจ้าครึ่งโลนะคะ แป้งข้าวเจ้าครึ่งโล
กลัว กลัว เอาไหม
นี่น้ำตาลเคี่ยวนะคะ 4 ขีด
เอาไหม
ของก่อนมีหมดแล้ว ต้มทั้งหมดเลย ไม่ตีโย โอเค นี่ก่อนนะคะ ยายแมวใส่เกลือไปครึ่งช้อนชา อาจารย์สอนยายแมวไม่ทันแกะสูตรหนมรู ยังไงโน่แล้ว เหนียวหลบ เหนียวตรงนาน เอ้ย เหนียวหลบมัน ข้าวเหนียวเรียนนั้นพี่สาวทำกินหรอย ยายแมวไม่ทันได้สูตร พี่สาวไปจากก่อน อ้าว ยายแมวใส่เกลือไปแล้วนะคะ มันต้องได้สักวันนะ มันเป็นแป้งหรอยกรอบ แต่ว่าไม่รู้ ต้องลอง ไม่ลองไม่รู้ ว่าจะมีไม่มี ของพี่สาวทำกินหรอยทุกอย่างค่ะ ตั้งแต่เหนียวหลบแกงไก่ เหนียวแกงไก่ โอ้ย จากเหนียวเรียนยายแมวไม่เคยกินของคนอื่นนะคะ มากินของพี่สาว โอ้ย ติดใจ ให้พี่สาวทำให้กินทุกปีแล้ว แต่นี่ไม่มีแล้ว พี่สาวไปแล้ว กลับบ้านเนี่ย ยายแมวใส่หมดเลยนะคะ น้ำเชื่อม 4 ขีดนะคะ น้ำตาลยายแมวใส่ 4 ขีด แต่ที่วันนี้เป็นรูไหม ยายแมวเคยทำเตต้องทำหมดเลยนะคะ ตีโล ตีโล นะ พออารมณ์ร้อนเราไปไม่รอดเลย ต้องใจเย็น ยายแมวขี้โบ คนเคี่ยกับบัดหน้าเนี่ย แต่มันจำเป็นต้องเคี่ย <laughs> ตลกจริงๆ ป้าป้า อ้าว ต้องลองนะคะ ไม่ลองไม่รู้นี่ แป้งขนมรู เอาแป้งหนมบ้ายายแมวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวยายแมวจะพักไว้สักแป๊บหนึ่ง แป้งขนมรู เอา ยายแมวพักไว้เดี๋ยวนะคะ ได้แล้ว